สวัสดีครับสไตล์หัวหินออนแอร์ครับ ออฟโรด camping cooking lifestyle วันนี้ผมอยู่ที่อู่ดวงจักรมอเตอร์ หัวหินนะครับ เรืออู่แลนด์โรเวอร์นะ วันนี้เอารถแลนด์ มาเช็คนะครับ ก่อนเดินทางไกลครับ โอ้โหเจ็ดโมงสิบมาแต่เช้านะครับ แดดเปรี้ยงเลย ทำโครงหลังคา ไอ้ ลายพรางเอาออกหมดเลยนะครับ วันนี้จะมา เช็คช่วงล่างทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้วย ที่ปัดน้ำฝนจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อย ปัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอฝนนี้จะแย่เลย นะฮะ แล้วก็ ดู เรื่องความร้อนแล้วก็ช่วงล่างครับ ก่อนจะไป บุกสมุย เช็คก่อน อาทิตย์หน้านี่ต้อง เดินทางไกลนะครับ มาเช็คกันหน่อย แล้วทริปที่ผ่านมานี่ไปลุยใน น้ำที่ ภูกระหังนี่ยาวเลยนะ แต่ก็ปกตินะครับวิ่งมาปกติ ตอนที่ พาสิทธิ์ไปเชือด <laughs> ตอนที่เอา ซี อาร์ เอฟ ไปจมน้ำมานะครับ คันนี้ก็ลุยน้ำมาก็ไม่ได้ ยังไม่ได้เช็คเลยแต่วันนี้วิ่งมาก็ปกตินะครับ วิ่งมาปกติ ใช้งานได้ดี เอาละขาออกนี่โล่งเลย ดู โล่งๆเลย เออโล่งๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ โล่งๆก็สวยไปอีกแบบนึง เจอกันแน่ครับสมุย เร็วๆนี้